เรามาทำบุญอุทิศ ต้องทำบุญของเราให้มันครบ ทานเราก็ให้แล้วศีลเราก็รักษาอยู่เรานั่งอยู่นี่ไม่ได้ทำอะไรผิดศีลเลยเหลือแต่ภาวนา ภาวนาภาวนาแปลว่าสร้าง ความสุขสร้างความเจริญในจิตใจของเรา เราเอาลมหายใจเข้าออกเป็นหลัก ลมเข้าก็นึกพุทลมออกก็นึกโธพุทโธพุทโธไว้ในใจ เพราะพุทโธเป็นอารมณ์ที่เย็น เป็นพระฉายานามของพระพุทธเจ้า แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วก็พยายามให้จิตใจของเราเบิกบานบ้าง ก็ที่เราจะส่งบุญนั่นก็ต้องอาศัยกระแสจิตนี่แหละ เป็นสื่อ ถ้ากระแสจิตของเรามันเศร้าหมอง คนที่อยู่ฝ่ายโน้นก็รับแล้ว ก็รับแต่ความเศร้าหมองก็ไม่อยากจะได้เราให้ใจของเราเยือกเย็นเราอยู่กับความดี เราอยู่ในโลกแห่งความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา แต่ความดีก็ยังมีอยู่ในโลกความตายไม่ได้ทำทำลายความดี การผลัดพรากจากไม่ได้ทำลายความดีความดียังคงมีอยู่เราสร้างได้ เราพยายามสร้างไว้ในจิตใจ แต่ยกจิตของเราให้อยู่กับอารมณ์เดียว อยู่กับลมหายใจอย่างอย่างเดียวไม่ต้องไปเลี้ยวแลอย่างอื่น กระจายของเรามันไม่เหมือนสิ่งสิ่งของสิ่งของยิ่ง สิ่งของนั้นยิ่งมากยิ่งมีราคา แต่จิตใจของเรามันก็ ใจหลายใจมันไม่ค่อยมีราคา ต้องใจเดียว จึงจะมีราคาสูง ก็ที่เราทำบุญอุทิศเหมือนเราส่งของขวัญ เราต้องการของที่มีค่าจิตใจที่เป็นหนึ่งนั่นมีค่าที่สุดเพราะอะไร เวลาใจเป็นหนึ่ง เราก็มองเห็นอะไรได้ชัดเจนรู้อะไรเป็นอะไรตามความเป็นจริง และใจคอของเราก็สบายด้วย เราจะเทียบอีกอย่างนึงก็เหมือนผลไม้ในตลาด อย่างทุเรียน ถ้าทุเรียนมีลูกเดียวในตลาดมันจะมีราคาสูงแค่ไหน แต่ถ้าหากว่ามันล้นตลาดบางทีก็ทิ้งให้สุนัขกินก็ยังยังเหลืออยู่ นี่ให้ใจของเราเป็นหนึ่ง เราจะได้มีราคากับตัวเราเองด้วยเรามีราคา สำหรับคนที่ที่จะได้รับ การอุทิศส่วนบุญกุศลของเรา นี่เรียกว่าบุญครบ เหมือนเราส่ง ของขวัญ ชิ้นส่วนต่างๆไม่ขาด อย่างบางครั้งเราจะรับอะไร เอา ทานไฟฉายไม่มีอันนี้ก็ขาดอันนั้นก็ขาด ของขวัญแบบนั้นมันก็ ให้ความสุขไม่เต็มที่แต่ถ้าหากว่ามันครบทุกสิ่งทุกอย่างทานศีลภาวนาครบ ผู้รับก็ยินดีรับเราเองก็เบิกบานใจ เราสร้างความดี ให้กับคนอื่น เราภูมิใจในตัวเองได้ เรียกว่าได้ทั้งสองฝ่าย